ตกหนักๆเรียบร้อยครับช็อตนี้พันหกเย็ดเค เตือนเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำมีน้อยเล่นน้อยมีมากเล่นอย่างมีสติเด้อพี่น้อง กราบสวัสดีครับอยู่กับซานต้าสล็อตกันอีกเช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกด Like กดติดตามบวกคอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญสำหรับใครต้องการเว็บไซต์ดีๆแนะนำนะครับลิงก์ทุกอย่างอยู่ใต้คอมเมนต์เว็บไซต์ที่ซานต้าสล็อตแนะนำเชื่อใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการันตีให้เลยนะครับไว้ใจได้แน่นอนจังหวะนี้รอช้าอยู่ใหญ่รีบมาไวๆจัดไปเลยวัยรุ่นเนี่ย ไปกันเลยไม้แรกสวยเสมอเรียบร้อยครับช็อตนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นครับตื่นเต้นไปก่อน <laughs> แตกไม่แตกไม่ว่าครับต้องตื่นเต้นไปก่อนยี่เขาเรียกว่าเป็นสีสันน้อง ช็อตนี้ครับสวยครับ อารมณ์เจาะกันเลยทีเดียว แม่ ไปกันต่อครับสิบสองบาทลงมาช็อตนี้เรียบร้อยครับหกบาทเนี่ย กึ่มจังอะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่แบบว่าแต่ก่อนแตกดีนะแต่ก่อนเป็นแบบว่าก็เข้าง่ายฮะเฮ้ย แต่ก่อนเข้าไม่ง่ายเออกูลืมไปกูจำได้แล้วกูเคยเล่นเกมเฮียเนี่ยแต่ก่อนนี่สมัยแบบช่วงเข้าแรกๆอ่ะ ก็แตกไม่ดีพอมาหลังๆก็แตกไม่ดีนอนดีกว่าถ้าจะเล่นเกมเนี้ยผมแนะนำ <laughs> จริงเฮียถ้ามึงจะเล่นเกมเฮียนะ นอนดีกว่า ไอ้พูดกิ่วเวนน่ะเฮียเป็นเกมที่แบบว่าแตกแบบโอ้ยโคตรยากเข้า free spin แบบโคตรโคตร โคตรง่ายอืเป็นเกมที่ดีจริงๆที่แบบว่า perfect มากผมบอกได้คำเดียวอีเฮียแบบสวรรค์มาโปรดชัดๆเกมแบบนี้เอออีเข้าฟรีแบบโคตรง่ายแตกแบบโคตรดีการันตีให้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ช่างเป็นเกมที่ดีจริงๆเลยเนาะ ผมบอกได้คำเดียวว่าอารมณ์เจาะ <laughs> สี่บาทคูณสองไปเป็นแปดบาทครับช็อตนี้ลงมา ไหนตัวแตกไม่มี เอาจริงนะครับผมว่านะเกมพูดจิ๋วเนี่ย เล่นข้างนอกอ่ะเล่นเล่นแบบว่าข้างนอกไม่ต้องเข้าฟรีอ่ะเอี้ยมันแตกดีกว่าการเข้าฟรีอีกนะ พอเข้าฟรีมันแตกแบบกรึมกรึมอ่ะ แต่พอแบบว่าหมุนแตกนอกเนี่ยโคตรไหล ไหลเป็นน้ำเยี่ยวผมบอกได้คำเนี้ย จังหวะนี้คูณห้าไปเจ็ดสิบบาทครับสวยงามพระรามเก้าจังหวะนี้ลงมามีตัวแตกไหมเรียบร้อยครับช็อตนี้ยี่สิบสี่บาทลงมากันอีกช็อตอือหือสวย นึกว่าจะไม่มีตัวเชื่อมซะแล้วอลุ่มจ้อครับช็อตนี้อลุ่มจ้ออีกเช่นเคยเก้าสิบหกบาทเกมนี้เป็นแบบว่าเป็นเกมที่แบบว่าเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะฮะเก็บตัวคูณ แตกหนักๆเรียบร้อยครับช็อตนี้พันหกเย็ดเค ผมบอกแล้วเกมนี้ดีจริงคุณผู้ชมเฮียไม่ดีจริงผมไม่มาเล่นโลกเข้าฟรีก็ดี เล่นใน free spin ก็แบบว่าแตกโคตรหนัก ที่เป็นแบบเป็นเกมที่ perfect มากๆมากจริงๆ <laughs> ตอนแหลชิบหายเหี้ย ไปกันครับตอนนี้คูณสิบเอ็ดแล้วเหลือตั้งแปดรอบครับขอหนักๆลูกขอหนักๆขอแบบตุ้มเดียวอ่ะ อือเริ่มมาทีแล้วก็ปิดกระปอยแล้ว ช็อตนี้ไปกันต่อครับหกรอบสุดท้ายของเรานะฮะรอบนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไปกันต่ออีกรอบนึงจังหวะนี้เรียบร้อยครับคิงรวยคุยลิงมาเลยครับสี่สิบแปดบาทลงมาช็อตนี้ไม่มีตัวไหลเอ้ามีนี่หว่าสามสิบสองบาท ไม่สวยงามพระรามเก้ามาอีกรอบครับยี่สิบแปดบาทช็อตนี้ลงมาไหม ตัวเชื่อมอยู่ไหนโอเค คิงรวย คิงรวยลูก ถ้าคิงรวยมานี้ได้ไหลต่อเลยเนี่ยคือแบบว่ารุมเจาะเลยอะ อ่าสามรอบสุดท้ายครับจังหวะนี้หมุนกันไปต่อรอบแรกรอบที่สองจังหวะนี้ รอบสุดท้ายโชว์ไปลูกโชว์ โชว์เฮียอะไรเป็นมั่งเนี่ยไม่เป็นไรฮะแต่บวกอยู่ดีนี่อารมณ์เจาะอีกแล้ว อ่าสองพันแปดอ่า อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ อ่าเกมนี้เหรอจากความคิดเห็นของผมนะ มันก็เข้ายากนะครับเป็นเกมที่เข้ายากมากแบบว่าหมุนด้วยความใจเย็นหมุนไปเรื่อยๆเพิ่ม bet ลด bet ไปเรื่อยๆเข้าแน่นอนนะครับแต่ว่ามันจะก็จะแตกยากๆนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ